สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพุธนะครับมีฟุตบอลลงสนามไม่ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับวันนี้เลือกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับเป็นเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับระหว่าง ลาซิโอนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของโรม่านะครับก็คือเป็นเกมโรมดาร์บี้นะครับมีหวังบู๊กันสนุกแน่นอนนะครับเจ้าถิ่นของมอริโซซารี่ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ากำลังดีเลยนะครับชนะมาสามเกมติดนะครับชนะเอมโปลี สองศูนย์ ชนะโฟรซิโนเน่ สามหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดไปเยือนอูดิบุกไปชนะ สองหนึ่ง นะครับส่วนโรม่าเองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สองนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้มีแพ้โบโลญญาแล้วก็แพ้ยูเวนตุสนะครับส่วนสองเกมที่ชนะคือการชนะนาโปลีแล้วก็ชนะเครโมเนเซ่นะครับ ส่วนเกมล่าสุดนั้นพวกเขาเปิดบ้านนะครับเสมออตาลันต้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เรียกว่าคู่นี้ถือว่าถูกคู่สูสีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ลาซิโอของซารี่นะครับวันนี้ยังไม่มีหลุยส์เมโตแล้วก็ชิโร่อิโมบิเล่นะครับกองหน้าตัวเก่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับในลูกวันนี้ใช้วาเลนตินกาสเตยานอสนะครับเล่นเป็นหน้าเป้ามีกุสตาฟอิซักเซนแล้วก็มัสเตียซักคานยี่นะครับเล่นเป็นสองตัวรุกนะครับส่วนแดนกลางมีพวกมาเตโอเกนดูซี่นะครับไดจิคามาดะแล้วก็มาติอัสเบซิโนนะครับส่วนโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่นะครับวันนี้ยังไม่มีคริสมอลลิงนะครับทาเมียบลาฮัมเรนาโตซานเชสนะครับรวมถึงมาลาสคุมบูล่านะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่ฮุสเซมาอูอาแล้วก็อีวานเอนดิก้านะครับไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับในระบบ ห้าสามสอง นะครับวันนี้คู่หน้าเป็นปอโลดิบาล่าแล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับตรงกลางมีพวก แบรนคริสตานเด้นะครับโรเรนโซปีกินี่แล้วก็ เอโดอาโดโบเวนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีเป็นบอลที่ออกได้ทุกหน้าแต่ถ้าดู ฟอร์มชั่วโมงนี้ดูเหมือนอูดีจะทำอ่าดูเหมือนลาซิโอจะทำได้ดีกว่าชนะมาสามเกมติดแต่ผมกลับชอบโรม่ามากกว่านะครับชอบคู่กองหน้าก็คือลูกากูแล้วก็ดิบาล่านะครับมองว่าเป็นแนวรุกที่ฝากความหวังได้นะครับแล้วก็มีทีเด็ดพอสมควรนะครับวันนี้เชื่อว่าโรม่าไม่ว่าจะมาเยือนนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะลาซิโอได้วันนี้เชียร์โรม่าไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ